สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ waygrit นะ ก็วันนี้ก็จะมาซุ่มเกลือหรือซุ่มกาชากับตู้ Ayaka นั่นเองนะ ก็ตู้ Ayaka เนี่ยคือมันจะเอาออก ประมาณวันที่เก้าอ่าแล้วก็ตู้ถัดไปเนี่ยก็เป็นเทพไรเดนนี่เองนะครับผม เป็นตัวที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้มากๆเลยนะอ่า <coughs> วันนี้เราก็จะมาซุ่มกันที่ หน้าน้ำพุเมืองมอนสเตดกันเลยนะมาก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยมา ตู้นี้เลยนะตู้นี้เลยนี่แหละไฮไลท์ก็คือ Ayaka นี่เองคามิสโต Ayaka ก็เป็น น้องสาว ของ ผู้นำ ผู้นำตระกูลคามิสโตะนะมา ก่อนที่จะเปิด Ayaka เนี่ยเดี๋ยวผมขอขอขอ ประเดิมก่อนเลยนะกับตัว โนเอลตู้โนเอลนะมาพร้อมพร้อมแล้วลุยพร้อมแล้วลุยไป ในใครท้องใครใคร ใครอะ เปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆจีนหรือเปล่าจีนหรือเปล่า โอ้โหฉีฉี ฉีฉี <laughs> ประเดิมประเดิมก็เลยฉีฉีนะ ก็ เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะซุมอันนี้ให้หมดเลยนะเป็นการล้างเกลือมา ม่วงใครเอ่ยว่าอาวุธ ข้ามข้ามข้าม ข้ามโหลดข้ามโหลด ม่วง อือหือลินเนตลินเนต ใคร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  ว้าเครย่า แล้วก็ นี่เลยไฮไลท์เราอยู่ที่ตู้นี้เลยนะตู้คามิสโตะ Ayaka นะมา พร้อมแล้วลุยพร้อมแล้วลุยมา พร้อมแล้วลุยพร้อมแล้วลุยข้ามไปเลย เดท ต่อเลยต่อเลย ชอบช่วงที่เปิดกาชาเลยนะ โอ้โหอาวุธสี่ดาว อันนี้ยี่สิบนะยี่สิบโลแล้ว เรามาลุ้นกันว่าจะออกโลที่เท่าไหร่นะ ลุย โลที่สามสิบ โอ้โหสุโครส สี่สิบ เรามาลุ้นกันว่าจะออกเฮ้ยสี่สิบหรือเปล่าเนี่ยสี่สิบโลหรือเปล่าสี่สิบโลหรือเปล่าไม่รู้นะอย่าหลุดเลนนะอย่าหลุดเลนนะ <laughs> โมนาหลุดเลนครับผม โมนาก็มา หลุดเลน โอ้โห ต่อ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  เราจะไม่ย่อท้อเราจะไม่ย่อท้อ ต่อเลยครับผมโอ้เมื่อกี้ประมาณสี่สิบสี่สิบโลนี่หลุดเลนเลยนะ ต่อไปเลยยี่สิบ สามสิบ โอ้โหหลุด rate ถ้าหลุด rate ถ้าตานี้หลุด rate ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ โอ้โหได้ ได้ทั้งสุโคและแคนเดสอันนี้น่าจะสี่สิบนะนี่ห้าสิบละห้าสิบแล้วมา โอ้โหไม่ออกอ่ะแคนเดสหลุด rate เฉยเลย โมนา เออเฮ้ยสุโคหกสิบ อันนี้เจ็ดสิบ มา เฮ้ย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 อย่าอย่าหลุด rate อย่าหลุด rate พี่ขอนะอย่าหลุด rate ลุ้นลุ้นลุ้นจะหลุด rate ไหมจะหลุด rate หรือเปล่า จะหลุด rate หรือเปล่า เอ้ยเจ็ดสิบโลโอ้โห ได้สักทีนะคราวนี้สตัวยากะ แม่ได้สักที โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะ บอกได้เลยนะว่าได้อายากาศนะ โลเขาเรียกว่าอะไรนะรอบแรก หลุด rate นะ หลุด rate แต่รอบที่สองนี่อายากะมาถ้าหลุด rate อีกทีหนึ่งนี่ ต้องไปทำบุญด่วนนะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ถ้าใครชื่นชอบในการเปิดกาชาหรือเปิดเกลือก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ waygrit ต้องขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศ สวยๆเลยนะ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หลุดเลเฉยเลย